เหตุการณ์ด่วนครับท่านผู้ชม มีควันดำขึ้นมาจากโรงงานกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด อีกแล้วครับ วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม หกสี่ นะครับ เพลิงไหม้ซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบเอ็ด บริษัทมิงตี้เคมีคอลจำกัด เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ได้ดับเพลิงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทั้งวันก็ตรวจตรวจการเรียบร้อยแล้ว แต่มาตอนเย็นรู้สึกว่ามีควันไฟ แล้วก็ควันสีดำลอยขึ้นอากาศอีกแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดการปะทุของเพลิงขึ้นมาหรือเปล่า ควันดำมากเลยครับ อันนี้เหมือนเหมือนเมื่อวานเลย เดี๋ยวกล้องเราซูมเข้าให้ดูนะครับ อันนี้ผมอยู่ซอยลาดกระบัง สิบสี่ทับหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห แล้วก็ควันลอยต่ำมากเลยครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น น่าจะมีเพลิงไหม้ขึ้นมาอีกนะครับ เกิดการปะทุของเพลิงขึ้นมา เดี๋ยวเราขับรถไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ ผู้คนออกมาดูกันเยอะแยะเลยครับ แล้วก็สภาพอากาศตอนนี้เหมือนรู้สึกว่าเหมือนฝนจะตกด้วย เมฆครึ้มดำมาเลยโอ้ น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับ ต้องสู้กับเวลาสู้กับสภาพอากาศ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้มุมจากฝั่งก่อสร้างของหมู่บ้านเพอร์เฟกต์ จะเห็นว่าควันไฟได้ปะทุกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เป็นควันดำ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะลอยต่ำกว่าเมื่อวาน ถ้าลอยต่ำแบบนี้ก็อันตรายกับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนะครับ มีโอกาสได้รับควันสูงกว่าเมื่อวาน แต่ก็บรรยากาศวันนี้รู้สึกเหมือนฝนกำลังจะมาเลยครับ มีเมฆคลุมต่ำดูควันไฟนะครับ ลอยต่ำมากแล้วก็ดำ จากรายงานของเจ้าหน้าที่นะครับ มีการปะทุของเพลิงกลับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ถ้าดูจากเพจของเจ้าหน้าที่ รู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดด้วยแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เลยนะครับ ทำงานกันข้ามวันข้ามคืนเลย ดูเมฆครับ ตอนนี้เมฆลอยต่ำมาก จะมีฝนมา ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ